สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่นะคะดอกไม้ที่ยายจัดเมื่อวาน เนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดของใส่ลัง <laughs> ใส่ลัง อ่านั่นมีเนื้อ มีเนื้อแกะมีห่านนะ มีแยมเนาะเดี๋ยวจะมาจัดใส่ลัง นี่เห็นไหมมันเริ่มบานแล้วนี่ สวยเนาะ สองเจ้าอีกคนหนึ่งให้ร้านอีกคนหนึ่งให้น้องชายแฟนยายเนาะ แล้วก็จะมีรถให้เด็กรถอยู่ข้างหลัง อุ้ยอันนี้ทำไมมันเหี่ยวไวจังเนี่ย โอ้ หน่อไม้ฝรั่ง แยมไวน์ เดี๋ยวยายขอจัดก่อนเด้อ จัดยังไงยังไม่รู้เลยนะคะเพื่อนๆอู้นั่น เดี๋ยวก็ได้แตกเดี๋ยวนี้แหละ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะหน้าสดๆเลยนะคะ บอกให้ ล้างก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะ สดจริงๆไม่ได้ล้างหน้านะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปอาบน้ำอีกจะล้างทำไมหน้า เปลืองน้ำ <laughs> ฟันก็ยังเหลืองๆโอ้ยฟันก็ยังเหลืองๆ ชัมปาเมียชัมปาเมีย อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่ง ส่วนอันนี้ก็แยม แยม แยมอะไรเนาะนี่ แยมอะไรอ่ะเนี่ย เออ เชอรี่เปรี้ยวเชอรี่เปรี้ยว ส่วนอันนี้ก็ลูกพีช ส่วนอันนี้ก็ น้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตนะคะ เดี๋ยวไปหากระดาษมารองข้างล่างก่อนโอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ บ้านก็จะอิเละเคละคละไปหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเออ มันรกมันรก <laughs> เพราะว่ามันรกมันก็จะอิเละเคละขละ มันจะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ อีรุงตุงนาง ห่อหน่อยแยม จะไม่ห่อก็ เดี๋ยวมันจะกระแทกกระแทกกัน ก็ห่อหน่อยให้มันสวยงาม กันกระแทกด้วยสวยงามด้วยเนาะ กันกระแทก อยากให้มันสวยงามก็ไปหากระดาษมาหลายๆสีแต่ว่าอันนี้ ไม่ต้องอะไรมากหรอกยายต๊ะนะ เอาแบบง่ายๆเนาะ กระดาษก็มีหลายสีอยู่กระดาษนะนะ เพราะว่า ไม่เอาหรอก เอาแบบง่ายๆอู้ หน้าสดนี่มันไม่สวยเลยห้ามพลาดนะคลิปนี้ <laughs> ประจมโอ้ยไปดึงไปดึงขาดเลย เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่นะคะ ได้แล้วเอาเอานี่อีกอันหนึ่งลืม อันนี้ก็ ห่านนะคะไม่ใช่เป็ดนะคะเพื่อนๆใส่ถุงไว้ ไปจัดเสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ เอาไปไว้นอกบ้าน เพราะว่า อากาศมัน หนาวนอก นี่เอ้ยต้องไปซื้อของซื้ออะไรให้มัน อันนี้ห่านนะคะส่วนอันนี้ อันนี้ ลำ เนื้อแกะเนื้อแกะ นี่ เพื่อน เอาอะไรมากมาย ของกิน นี่ <laughs> ได้แล้วกล่องหนึ่ง มี กล่องนี้คู่กับกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวมาจัดนี้ อีกกล่องหนึ่ง มาดูอีกกล่องหนึ่งนะคะ มาอันนี้กล่องมันเยอะมันสูงเกินใช่ไหม เนี่ย เราก็ตัดออก ตัดออกนะคะ โอ้ตรงนี้ไม่ตัดตรงนี้จะเอาไว้ใส่ดอกไม้ตัดแค่ประมาณนี้ นะคะ จะเอาตรงนี้ให้มันสูงไว้ ตั้งแจกันดอกไม้ มีคนบอกว่าให้ เคยบอกว่าให้ยาย เอากระดาษห่อ ยายไม่เอาห่อนะคะเอาแบบง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะ นี่ให้หลานนะคะ ก็จะ ช่วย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 มาอย่างนี้ นี่ตรงนี้ เอาไว้ตั้งดอกไม้ นี่เขาจะได้ไม่ล้มเนาะ เห็นไหมนี่ เขาจะได้ไม่ล้ม จะเอาแยงมาใส่ เออ อันนี้ให้เต อันนี้ให้เต เนื้อแกะนะคะ ถุงจะหาลำบากแค่ถุง ถุงใหญ่ๆ ร้าน ไม่ใช่วันเกิดไม่ใช่วันอะไรหรอกแต่ก็ น้ำใจเอาไปฝากเนาะเพื่อนๆ นี่ อืม จะไปไว้ข้างนอกบ้าน นะ แล้วค่อยทำก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ เป็นของน้องชายแฟนยายเนาะ ผู้ชายเนาะก็เลยไม่มีดอกไม้ <laughs> ยานี่ผัวเขานี่เมียเขาเนาะนี่อันนี้ให้เมียเขา เนาะเออ มีมีห่านกับเนื้อแกะ แยมหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็อะไรอะไรนั้นในขวดใหญ่ๆนะยายไม่รู้จักหรอกอันนี้ก็ให้ร้าน ร้าน น้องชาย <laughs> ลูกชายของน้องชายยายนะเออ ผัวเมียผัวเมียนะคะ ส่วนอันนี้ให้ลูกเขา นี่นะคะ <laughs> หลานของน้องชายแฟน ให้รถแล้วก็มีซอง อีกน้องของเขายังเด็กอยู่ยังไม่รู้จักเล่นก็เลยให้เงินไป เนาะ
Vorsicht, bin in der Unterhose, nicht?
Up to you. Wenn du willst, dann laufen vorbei. <laughs> Und?
Sieht okay aus.
Sie okay aus. Okay, wenn sie okay. นะ นี่
Was steht da hoch?
วัดโห
Dann
แฟนยายผม
Frage. Okay, gut genug.
ดีพอแล้วแฟนยายเขาบอกโอเคดี
Gut genug.
พอแล้ว
Genug Geld.
<laughs> เอ้ยจูนี่เห็นอีก นี่นะคะ อันนี้ก็ <laughs> ลูกๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเอาออกไปนอกบ้านให้หมดเลยนะคะ จะพาไปไว้ตรงโน้นพักก่อนสัก สองสามวันแล้วค่อยเอาลงดินเนาะอากาศเริ่มดีแล้วเอาไว้ใต้โต๊ะก่อนให้เขา รับกับอากาศก่อนเนี่ยเนาะเดี๋ยวจะเอาออกไว้ให้หมดเนาะ ไปยายจะไปอาบน้ำแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วนะเพื่อนๆโอ้ถ้าถ้าคิดเป็นถ้าคิดเป็นมูลค่านี่มันหลายตังค์นะเพื่อนๆถ้าคิดนะ พอใจพอใจอันนี้เนี่ยสวยๆชอบชอบนี่ จริงๆก็อยาก อยากเอาดอก <laughs> อันนี้ยายตัดผิด <laughs> ยายยายตัดใบของช่อดอกไม้ตัดใบออกเนี่ย <laughs> ตัดใบออกไปตัดดุนมันสั้น ไปตัดดุนก็เลยเอามาเสียบไว้ตรงนี้นะ ไปแค่นี้แหละยายขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ อืม นี่แหละ อะไรนะ เอาทุกอย่างที่มีในสวนในบ้านเราเนาะชนบทอะไรมากมายนะ <laughs> ชนบท